พื่อนๆสั่งเข้ามามากเลยนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑนะครับที่ผ่านใช้จริงนะครับ ถึงในหลวงไม่มีขาแว่นแล้วก็ตามนะครับ ถึงในหลวงนะครับไม่มีขาแว่นแล้วก็ตามนะครับ เพื่อนๆก็ยังสั่งเข้ามานะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับขาแว่นก็เห็นจางๆลางๆแล้วนะครับ เหรียญละนะครับ50 บาทนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็สั่งกันเข้ามามากนะครับ ความมั่นใจของเหรียญผ่านใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับพระเศียรกลับแบบนี้นะครับความมั่นใจของลูกค้าก็คือ ถ้าเห็นเหรียญนะครับที่นะครับไม่มีขาแว่นตาหรือขาแว่นตาจาง และพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ความมั่นใจของลูกค้าก็คือโอ้มันเป็นของแท้ครับ ผ่านการใช้งานจริง ๆ เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับตีขายให้เหรียญละ 50 บาทนะครับ เพื่อนๆจำหน่ายให้เพื่อนๆเหรียญละ 50 บาทนะครับ ของแท้นะครับโบราณนะครับ อายุประมาณ 49 ปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมเติมเลข0เข้าไปด้วยนะครับ ข้างหน้านี้ครับเติมเลข0นะครับรีบๆทักกันเข้ามาครับ